สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่คานย่าเลชาเบล่าย้ายไปชลูบิลลี่ด้วยสัญญายืมตัว เลสเตอร์ซิตี้นะครับประกาศอย่างเป็นทางการนะครับในการปล่อยตัวคานย่าเลชาเบล่ามิดฟิลด์ดาวรุ่งจากทีมเลสเตอร์ซิตี้ U23 ย้ายไปเล่นให้กับชลูบิลลี่ทาวน์ทีมในศึกลีกวันแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลเลชาเบล่าเด็กปั้นจากเลสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่มีพัฒนาการที่โดดเด่นขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชุด U23 ก่อนรับโอกาสในการเปิดเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ในเกมที่เลสเตอร์เนี่ยชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 5-0 ที่สนาม King Power Stadium ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเลชาเบล่าได้ย้ายไปพัฒนาฝีเท้ากับสโมสรชลูบิลลี่ทาวน์ในศึกลีกวันโดยมีโอกาสในการลงสนามในเกมที่พบกับทีมพลีมัสอาร์ไกในวันเสาร์นี้ สำหรับข่าวต่อมาเอ็นดีหวังเลสเตอร์รักษาฟอร์มเก่งต่อเนื่องวิลฟรีดเอ็นดีนะครับหวังที่จะให้ทีมนั้นรักษาฟอร์มอย่างต่อเนื่องในเกมบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกของ Premier League เอ็นดีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่จิ้งจอกสยามเก็บชัยชนะเหนือวูฟแฮมตันวันเดอร์สในเกมเปิดสนาม Premier League ซึ่งคาดว่าดาวเตะไนจีเรียรายนี้ก็หวังว่าตัวเขาเนี่ยและก็เพื่อนร่วมทีมจะสามารถรักษาฟอร์มเกมเอาไว้ได้ ก็หวังว่าตัวเขาและก็เพื่อนร่วมทีมนะครับจะสามารถรักษาฟอร์มเก่งเอาไว้อย่างนี้ได้ผมรู้สึกดีรู้สึกยอดเยี่ยมมากๆเอ็นดีได้กล่าว มันดีเสมอกับทีมที่เก็บ3แต้มในนัดแรกของฤดูกาลเพราะมันเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพวกเรามากยิ่งขึ้นครึ่งหลังวูฟกดดันเราหนักมากๆแต่เราก็เอาตัวรอดได้และตอนนี้เรามองไปที่เกมต่อไปเราจะพยายามอย่างหนัก นอกจากนี้นะครับมิดฟิลด์ตัวตัดเกมคนเก่งยังเอ่ยปากชมจิมมี่วาร์ดี้ที่ยิงประตูสุดสวยเข้าไปในเกมดังกล่าวด้วยผมยังไม่รู้เลยว่าวาร์ดี้เนี่ยทำได้อย่างไรถึงโผล่ไปตรงนั้นได้เอ็นดี้ได้กล่าวระหว่างเกมเนี่ยผมหันไปพูดคุยกับดานิเอลมาตีเขาไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรแต่ผมต้องชมว่ามันเป็นลูกเปิดที่ยอดเยี่ยมของริคาโดด้วยเช่นเดียวกัน แต่ท้ายสุดนี้นะครับอดีตแข้งแก๊งเนี่ยยังพูดถึงเวสต์แฮมคู่แข่งต่อไปของเลสเตอร์มันจะเป็นเกมที่ยากขึ้นเราจะพยายามที่ดีที่สุดในทุกๆเกมแล้วเราจะมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรแต่สัญญาของเรานะครับจะพยายามให้มันออกมาดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่เอ็นดี้ได้กล่าวปิดท้าย สำหรับข่าวต่อมา เลเวลตั้งเป้าเก็บคลีนชีทให้มากที่สุดคริสตี้เลเวลครับผู้รักษาประตูทีมของเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงนะครับเผยถึงความพร้อมในการเตรียมในการสู้ศึก FA Women's Super Cup ฤดูกาลใหม่ โดยเธอมีการตั้งเป้าหมายที่เก็บคลีนชีทให้ได้มากที่สุดหลังจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเธอสามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง10นัดฉันตื่นเต้นมากๆที่ได้กลับมาฝึกซ้อมและเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง ฉันกำลังอยู่ในช่วงการฝึกซ้อมของตำแหน่งผู้รักษาประตู พวกเรากำลังสนุกกับการเร่งความฟิต เราต้องทำให้ดีขึ้น ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเวลาซ้อมเราต้องวิ่งเยอะๆมากๆ เช่นเดียวกับผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆ มันมีอะไรมากมายที่เราจำเป็นจะต้องให้ครอบคลุมในการเตรียมตัว โดยเฉพาะกับตำแหน่งผู้รักษาประตู เพราะว่ามันเป็นความแตกต่างอย่างมากกับคู่ต่อสู้ที่เราต้องเจอในฤดูกาลนี้ ดังนั้นเนี่ยมันจึงมีความพยายามที่จะไปถึงจุดนั้น และทำให้ร่างกายของเรากลับมาฟิตอีกครั้งหนึ่ง และฉันเองเนี่ยก็สนุกกับช่วง pre-season ของพวกเรา ฉันมีความสุขที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆในทีม ตำแหน่งผู้รักษาประตูเหมือนกัน และฉันคิดว่าเรามีขุมกำลังที่ดี ฉันตั้งเป้าหมายในการทำงานให้มีความสม่ำเสมอ และคอยผลักดันตัวเองอยู่ตลอดเวลา และฉันเองนะครับก็ตั้งเป้าหมายที่จะเก็บคลีนชีทในแต่ละเกมให้ได้เช่นเดียวกัน มันคือสิ่งสำคัญของลีกนี้ เพราะที่นี่มีแต่ทีมระดับท็อป มีผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมหลายคน และฉันต้องการที่จะไปอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกเขา เลวิลได้กล่าวทิ้งท้าย สำหรับข่าวต่อมาครับ3เหตุผลที่เลสเตอร์อาจจะไม่ได้เซ็นคูตินโญ่ร่วมทัพซัมเมอร์นี้ เลสเตอร์ผิดหวังอย่างมากนะครับเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าพวกเขานะครับไม่ได้ไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่แพ้เกมสุดท้ายของฤดูกาลนะครับจนพลาดตั๋วในการลุยศึกนั้น ซึ่งเป็น 2 ปีติดต่อกันนะครับที่พวกเขาเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ และพวกเขาเองเนี่ยกำลังจะเดินหน้าทุ่มเทในการเสริมนักเตะหน้าใหม่ครั้งหนึ่ง ด้วยคุณภาพที่สูงขึ้นเพื่อยกระดับของจิ้งจอกสยามให้ก้าวขึ้นมาติดท็อปโฟร์เพื่อกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหนึ่งให้ได้ อย่างไรก็ตามนะครับนั่นไม่ได้แปลว่าซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขานะครับสามารถจบอันดับที่ 5 นะครับบนตาราง Premier League แต่กระนั้นนะครับพวกเขาเองก็ไม่ได้เสริมทัพใดๆมาก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาประสบความสำเร็จในตลาดการซื้อขายนักเตะอย่างต่อเนื่องด้วยการลงทุนนักเตะเพื่ออนาคตระยะยาว ตามการรายงานของสื่อยักษ์ใหญ่ในแดนกระทิงดุเผยว่า เบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับกำลังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะยื่นซื้อคูตินโญ่จอมสร้างสรรค์ของบาร์เซโลนาหรือไม่ ผมว่าอย่างไรก็ตามครับถ้ามองด้วยหลักตรรกะและเหตุผลรอบข้าง แล้วก็นำมาเปรียบเทียบสิ่งที่เขาเนี่ยปฏิบัติตลอดมาในตลาดการซื้อขายนักเตะ จะเห็นว่าโอกาสที่คูตินโญ่จะกลับมาเล่นที่คิงส์สเตเดียมให้ได้นั้นเนี่ยไม่มีความเป็นไปได้ โดยมี 3 เหตุผลรองรับว่าทำไมเรื่องนี้ถึงไม่สมเหตุสมผลกับการซื้อคูตินโญ่มาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ครับ เหตุผลข้อที่ 1 ครับไม่เข้ากับกลยุทธ์การซื้อขายของเลสเตอร์ เหตุผลข้อแรกเลยนั่นก็คือว่าคูตินโญ่นั้นไม่ใช่นักเตะในแบบที่เลสเตอร์ต้องการซื้อขายเพราะปกติแล้วนะครับจิ้งจอกสยามมักจะลงทุนกับนักเตะที่มีอายุน้อยและพัฒนาฝีเท้าไปต่อได้ เพื่อโอกาสที่จะสามารถทำกำไรในการขายนักเตะเหล่านั้นได้นั่นเองในอนาคต นั่นคือเหตุผลว่าทำไมก่อนหน้านี้นะครับ ทำไมพวกเขาเนี่ยถึงลงทุนกับนักเตะอย่างเวสลีย์ โฟโฟนาทิโมธีคาสเตเย่ยูริเตลมอง และก็อาเยโซเปเรสด้วยค่าตัวรวม 120 ล้านปอนด์ และนี่คือหนึ่งเหตุผลที่บอกได้ชัดเจนว่าทำไมพวกเขาจึงไม่น่าควักเงินก้อนโตเพื่อซื้อคูตินโญ่อายุใกล้จะ 30 แล้วมาร่วมทัพ เหตุผลข้อที่ 2 ครับคูตินโญ่แพงเกินไป จริงอยู่นะครับว่าเลสเตอร์นั้นเนี่ยสามารถซื้อคูตินโญ่มาร่วมทัพได้ด้วยค่าตัวที่ไม่แพงเมื่อเปรียบเทียบกับราคาที่บาร์เซโลนาหน้ามืดประเคนให้กับ liverpool มากกว่า 140 ล้านปอนด์ครับ แต่หากเจาะลึกไปมากกว่านั้นครับจะพบว่านักเตะอัจฉริยะแห่งแดนบราซิลครับรายนี้ยังคงเป็นตัวเลือกที่ไม่ถูกสำหรับเลสเตอร์เนื่องจากเขามีค่าเหนื่อยมหาศาลที่กำลังรับจากบาร์เซโลนาตอนนี้ซึ่งสูงถึง 24,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นเป็นตัวเลขที่สูงมากๆสำหรับเลสเตอร์ที่จะสามารถแบกรับได้และไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าเจ้าตัวน่าจะแฮปปี้ที่ยอมรับค่าเหนื่อยน้อยลงไปเพื่อแลกกับการย้ายมาเล่นที่ Premier League ถ้าจิ้งจอกตัดสินใจที่จะประเคนค่าเหนื่อยมหาศาลนี้ให้กับคูตินโญ่ได้แน่นอนว่าพวกเขาจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรและนั่นเนี่ยเป็นการทำลายเพดานค่าเหนื่อยของสโมสรที่พวกเขาดำเนินการอย่างเคร่งครัดตลอดปีที่ผ่านมาโดยสิ้นเชิง เหตุผลข้อที่ 3 ครับเลสเตอร์มีผู้เล่นหมายเลข 10 ที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วในทีมพวกเขาเนี่ยแม้ว่าเราจะตัดประเด็นเรื่องของค่าตัวและค่าเหนื่อยอันมหาศาลที่จะมาพร้อมกับมิดฟิลด์บราซิเลียนรายนี้แต่เราก็ไม่สามารถที่จะมองข้ามความเป็นจริงที่ว่าได้ในเรื่องของทัพจิ้งจอกสยามนะครับยังมีเจมส์ แมดิสันที่เป็นผู้เล่นหมายเลข 10 โดยสมบูรณ์แบบอยู่แล้วและไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อคูตินโญ่เข้ามาอีกยิ่งตอนนี้มีแนวโน้มว่าเมดิสันเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะเล่นในถิ่นคิวสเตเดียมกับจิ้งจอกสยามต่อไป หลังจากที่มีข่าวลือต่างๆมากมายนะครับว่าตัวเขานั้นเนี่ยก่อนหน้านี้จะค่อยๆเงียบหายไปแล้วและค่อนข้างชัดเจนว่าเขาจะยังเป็นนักเตะคนสำคัญของเบรนเจอร์ต่อไปสำหรับซีซั่นนี้ เมดิสันนะครับมีผลงานที่เชิงประจักษ์อยู่แล้วถึงความยอดเยี่ยมของเขาฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยการจัดไป 11 ประตูกับ 10 แอสซิสต์จากการลงเล่นทุกรายการรวมให้กับเลสเตอร์ ถ้าเลสเตอร์ซื้อคูตินโญ่มาร่วมทัพด้วยค่าตัวสูงลิ่วบวกกับค่าเหนื่อยมหาศาลที่จิ้งจอกสยามเนี่ยต้องแบกรับเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้เข้ามาร่วมทัพแน่นอนว่าจะส่งเขาลงสนามในทุกๆเกมอาจทำให้ระบบซ้อมจะต้องมีการถูกรื้ออีกครั้งหนึ่ง และนั่นอาจจะเสี่ยงที่ทำให้นักเตะที่มีความสำคัญที่สุดในทีมเลสเตอร์เนี่ยรู้สึกไม่แฮปปี้และหงุดหงิดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการได้คูตินโญ่มาร่วมทัพแม้จะมีข้อดีมากมายเช่นกันแต่ดูแล้วนะครับข้อเสียจะตามนั้นเนี่ยเยอะกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคนที่รู้สึกดีที่สุดน่าจะไม่พ้นรายที่ว่าเขาต้องการอะไรจากดีลนี้ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ